เรามาถึงที่แรกแล้วนะครับทุกคน
ที่แรก ออกมาตั้งนานพักอย่างนี้ต้องให้ฟรีแล้วไหมครับ เอาของวัดของวัดโทษ
สแกนได้นะคะ
เอาไม่บอก ปิดไมค์ก่อนนะ อายมีช่างบอกครับเป็นหมาแทนไหม สวัสดีครับวันนี้เป็นแนวสารคดีนะครับเราอยู่จังหวัดอะไรครับคุณเกิ้ล
อยุธยาค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากที่เราเนี่ยไปเป็นคนดังในสถานีหนึ่งมาเราก็รู้สึกว่าเราควรจะไปสะเดาเคราะห์กันนะครับผมไม่มีใครแบบตบมุกแบบสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดกลางนะครับเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนที่เราจะไปทำบุญไปกันเถอะไปเราไปหาอะไรกินหิว เคยกินร้านนี้
แล้วอร่อยไหม
อร่อยนะ
เอาเนื้อปูหรือเอาเป็นตัว
ปูตัวอร่อยกว่า
อ๋ออันนี้ปูนึ่งบอสอยากกินปูนึ่ง
แต่ว่าถ้าจะกินผัดผงกะหรี่เอาเป็นแกะ
ปู
เจ้าแกะหรอ
ไม่ผัดผงกะหรี่ก็ปูนึ่งหนึ่งไง
เขาเล่น
ฉันเบื่อแกว่ะ
มีอะไรแนะนำร้านไหมครับ
ร้านนิตยาสอคงเป็นนะครับยินดีต้อนรับยินดีบริการนะครับของเรามีอาหารทะเลสดๆนะครับเปิดมาประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับมาก็มาเจอพี่นะฮะที่เป็นคนดูแลที่นี่นะครับยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับคนดังนะครับ
ชอบอะไรที่สุดครับ
หมึกไข่เค็มครับ
เด็ดสุด
หมึกไข่เค็มนัวมากนะครับปลาหมึกดิ้นสู้ฟันมากแนะนำนะครับ
ชอบอะไรที่สุดครับ
ปูนึ่ง
มันเป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะมันดีค่ะ
ชอบอะไรที่สุดครับ
ชอบเหรอ
กุ้งชอบอะไรที่สุด
ชอบนี่ค่ะกระเทียมสุดยอดกระเทียมเจียวถูกต้อง
คือชอบแค่กระเทียม
ใช่
ชอบอะไรครับ
ยำค่ะกับส้มตำติดแซ่บ
ติดแซ่บ
เพราะว่าเรามากับบอสกินแซ่บ
เฮ้ย
ไทยอินเนาะ
ชอบอะไรครับ
ชอบปูค่ะ
ตอนแรกอาจจะแบบชอบนั่นชอบนี่แต่ถ้าเกิดชอบที่สุดคือชอบบอส
นี่ เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งแต่ทานเมนูทั้งหมดมาเนี่ยในร้านอาหารอยุธยาเนี่ยคุณชอบเมนูอะไรครับ
ชอบยำค่ะเพราะว่าติดแซ่บแต่ถ้าชอบสุดๆก็คือบอสกินแซ่บ
เฮ้ย หลังจากที่เรากินข้าวนะครับ เราจะไปไหนกันดีวันนี้เรา
เป้าหมายของเราสะเดาเคราะห์
สะเดา
ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์ ที่แรกเราจะไปคือวัดปราสาทนครหลวง เป็นวัดเก่าแก่ อายุกว่า 500 ปีแล้ว ไฮไลท์ก็คือไปสักการะพระพิฆเนศซึ่งมีเป็นปรางนั่งบนบัลลังก์กะโหลกอายุกว่า 300 ปี มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เราจะเข้าไปถึงได้นอกนั้นต้องไปอยู่ในสถานที่สำคัญเหมาะกับการที่เราผ่านเรื่องร้ายๆมาเราจะได้เริ่มต้นใหม่ท่านจะได้ช่วยปกป้องแล้วก็กดทับสิ่งไม่ดี แล้วก็เราจะได้ขอสิ่งดีๆกลับไปเช่นโชคลาภหรือว่าสุขภาพการงาน
อันนี้คือคนเขียน plan นะครับวันนี้ research ข้อมูลนะครับ ว่าเราจะไปไหนกัน plan ก็ถ้ากางตารางมาดูคือเลื่อนไปหลายเลยแหละ หลายโยชน์เลยวันนี้เราก็ไปในส่วนของวัดตัวนี้ก่อน จะมีคุณยายคนหนึ่งที่ผมมาอยุธยาแต่เด็กเขาเป็นคนขายน้ำตาลสด แต่ผมเจอแต่เด็กเลยเขาจะนั่งอยู่ที่เดิมเลย จริงๆเนี่ยก็อยากไปเจอคุณยายยังอยู่ไหมแล้วก็น้ำตาลสดแกอร่อยนะ
30-50 ปีเลยนะ
ถ้าที่ research มาก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวถ้านี่เราก็ไปหาคุณยายดีกว่า ถ้าทันอยากไปกินน้ำตาลสดแกอร่อยดีโอเคครับ เดี๋ยวเราไปวัด อะไรนะ
ปราสาทนครหลวง
ปราสาทนครหลวงไปครับ
ไปกันเลย
ไปครับ ตอนนี้เราก็เอาวัดอะไรนะ วัดปราสาทนครหลวง
เรามาถึงที่แรกแล้วนะครับทุกคน
ที่แรก
ที่แรก
ออกมาตั้งนานถึงที่แรก
นี่เพิ่ง 10 โมงเช้าเองนะ
ใช่ครับ 10 โมง อะไรนะ
เวลากระเทย
แล้ววัดนี้นะครับที่ทุกคนต้องมาไหว้สักการะคือพระพิฆเนศปรางปราบมารนั่งบนที่นั่งหัวกะโหลกนะครับอายุ 300 ปี นี่เราจะไปไหว้ไฮไลท์ของเราก็คือพระพิฆเนศปรางนั่งประทับหัวกะโหลกนะครับ ก็คือท่านจะช่วยทับสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็เสริมสิ่งใหม่ แต่ละมือของท่านเนี่ยก็จะมีไหว้ของต่างๆ เช่นโชคลาภสุขภาพแล้วก็การงาน
อันนี้คือคุกกี้ใน Squid Game เราจะต้องแกะเป็นรูปพระ
ไม่ใช่ อันนี้คือหินศิลาลอยจันลอย
ที่พี่บอกว่ามันลอยมา
ลอยจากน้ำมาเนี่ยลอยมาแล้วก็มาค้างที่วัดนี้
มีพักแรมด้วย
ใช่
ลอยมาพักแรม
ที่จริงประวัติมีไปพักหลายที่นะ แต่ว่ามาขึ้นที่นี่แล้วก็เคยถูกรัชกาลที่ 5 ไปที่กรุงเทพแล้วรัชกาลที่ 5 ฝันว่าให้เอามาคืน
รัชกาลที่ 5 บอก
ใช่ครับฝันบรรทมก็เลยถูกกลับมาประดิษฐานที่นี่เหมือนเดิม
ไปครับ เราไปเริ่มที่พระพิฆเนศแต่มันเหมือนขนมน้ำตาลจริงๆนะ ถือว่าเรามาชมโบราณสถานนะครับ 500 ปี
ชั้นแรกที่เราเห็นเป็นศิลานี่คือรัชกาล1รัชกาลที่ 2 เมื่อก่อนเป็นวัดร้างเนาะ
ทำไมมันสกปรกจัง
โบราณสถานสิ
อ้าวพี่บอกวัดร้าง
วัดร้างเดี๋ยวเราต้องซื้อของแล้วไหว้จากข้างล่าง
เอาตรงนี้เหรอ
ไหว้องค์จำลองข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปองค์จริงข้างบนตอนนี้เขาไม่ให้จุดไหว้ข้างบนแล้วแล้วเราขึ้นไปสั่นกระดิ่งที่องค์จริงเพื่อบอกตัวตนว่าเรามาถึงแล้ว
ระบุตัวตนด้วยดีนะพกบัตรประชาชนมา140เหรอ
ถ้าเป็นตะกร้า140 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
หล่ออย่างนี้ไง
ทักอย่างนี้ต้องให้ฟรีแล้วไหมครับ เอาของวัดของวัดโทษโทษโทษ
เด้งดึงตรงนี้หน่อย
อะไรนะฮะ
ต้องเด้งดึงตรงนี้หน่อย
โอ้ในวัดไม่ดีมั้งครับทำบุญอย่าเพิ่งไปเด้งเดี๋ยว ค่อยๆหยอด
แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหม แก้วหมดเลยใช่ไหม
ยังครับยังตรงนู้นจะไม่ได้
สแกนได้นะคะ
เอาไม่บอก อ้าวแม่บอกสแกนได้ผมก็เต้นเลย
โทรศัพท์ยังไม่ลอย
อ้าว
ตัวจริงหล่อยิ้มหวานแม่
แม่แซวกันหน้าดูเลย
ขึ้นไปเจอมือใช่ไหม
อ๋อขึ้นไปเจอมือเหรอ
แม่ปากหวานน่าดูเลยลูก แม่เจอคนหล่อไม่ได้
วันนี้พระอาจารย์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่อันนี้พระอาจารย์แล้วก็ครูบา
เจอมือ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แหมอยากจะถ่ายรูปจัง
เดี๋ยวออกมาก็ได้
ไหว้
ครับ
เสร็จแล้วก็ให้เขาเจิมแล้วก็ขึ้นไปไหว้ให้ข้างบน
โอเคครับ
อย่าหายแวบไปนะ
ไม่หายไม่หาย
ฝากติดตามผลงานน้องนะคะ
พี่นิกกี้เราต้องทำอะไรก่อนนะ ไปข้างบนก่อนเหรอ
ขึ้นมาอธิษฐานทางด้านบนก่อนลูก
ครับ เขาจำหน้าไม่ได้ เราได้องค์พระพิฆเนศที่จะไม่เหมือนกันเขาบอกเนื้อไม่เหมือนกัน ซึ่งผมได้ตัว secret ได้องค์ secret แล้วนะครับก็
เจ้าหลวงพ่อเจ้าวาด
ที่
มอบให้เพื่อเป็นความสิริมงคล
ต้องไม่ดับปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาจุดข้างล่าง
ปกติไม่ค่อยจะเข้าวัดนะครับก็เลยไม่ค่อยจะทราบอะไรเท่าไหร่ อ้าว จบแล้วเพิ่งจะพูดไปสองอันละ
ใช่
ไม่สิริเท่าไหร่ขอไปจุดที่มันติด
เก่าเกรียงไกรเคยสิวิไลอยุธยา วัดวาอารามงดงามอลามใจอยุธยา เชิญเข้ามาสัมผัสแล้วคุณจะประทับใจเข้ามาเซมาสัมผัสกับเมืองเก่ามีตำนานเรื่องเล่าเชิญคุณเข้ามาได้วัดพระศรีสันเพชรคุณเคยเห็นกันหรือเปล่าถ้ายังไม่เคยจะรออะไรเตรียมตัวให้ไวรีบเข้ามาเซมาลองชมกันหน่อยที่นี่ของกินอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ดต้องร้านลุงเล็กผมมาบ่อยตามต่อด้วยของหวาน
ทำไงบ้างครับ
แม่มือสองข้าง เอาเชิญเลย ขออะไรการเงินการงาน
ก็ทางการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปโชคดี
ครับ
ให้กำลังใจสู้รวยเฮงอย่างเดียว
หนึ่งคุณต้องลองเข้ามาเรียนรู้โบราณสถานยิ่งใหญ่เอกลักษณ์เจดีย์นักเลงคนยุทธยาน่ารักมีรอยยิ้มเป็นกันเองมีช้างให้ขี่หลังชมเมืองเก่ามีเรื่องเล่าถ้าคุณไม่เชื่อขอเชิญเข้ามาสัมผัสความงามด้วยตัวคุณเองอยุธยา
ให้กำลังใจสู้อย่างเดียวต้องสู้ต้องดีต้องมั่งมีสีสุขและต้องรวย แต่ขึ้นไปกราบพระพิฆเนศต้อง
ได้ครับ
พี่บอสเดี๋ยวกระซิบปิดหูข้างหนึ่งแล้วก็กระซิบทางหูหนูเนี่ยคือเป็นทูตของพระพิฆเนศท่านจะคอยรับสารและไปแจ้งสิ่งที่เราขอ
ครับ หนูเหรอ
เป็นการ inform อีกทีหนึ่ง
ตัวไหนก็ได้เหรอ
เราต้องพูดออกเสียงไหมพูดออกเสียงปะ
เรากระซิบของเราเองจะซ้ายหรือขวาก็ได้เราปิดหูข้างหนึ่งแล้วเรากระซิบข้างหนึ่งเพื่อไม่ให้คำพูดออก
พูดในใจได้นะ
กระซิบเบาๆกระซิบไม่มีใครฟังนะ
ปิดไมค์ก่อนนะ
พูดออกมาแล้วกูจะไม่บอกใครว่ามึงพูดได้ กูรู้มึงพูดได้ พูดออกมาแล้วกูจะไม่บอกใครว่ามึงพูดได้ กูรู้มึงพูดได้
มันตีรักขังจิตตังมรณังเปียงมะมะรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์รวยสินรวยดินรวยน้ำในเงินทองทั้งหลายเพียงกลับไปปุ๊บรวยปั๊บนะห้ามจนนะเพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน
เก่งแล้วเก่งแล้วคน รู้จักเยอะเก่งแล้ว
วันนี้โชคดีมากเลยนะเจอพระอาจารย์ครูบาสมพรเนี่ยก็คือท่านจะเจิมมือเปิดความโชคดี
ท่านบอกว่าอยู่สุโขทัยใช่ไหม
ใช่บางครั้งมาไม่ได้เจอนะนี่วันนี้พี่บอสโชคดีมากได้พบท่านแล้วก็งานปังๆท่านบอกแล้วนะ
เป็นจังหวะที่ดีงานปังๆอันนี้คือเราจะเดินขึ้นไปข้างบนเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศปางปราบมารองค์จริง องค์ดั้งเดิมที่ทุกคนมาเมื่อก่อนจะขึ้นไปไหว้ข้างบนเนาะชันนิดนึงสำหรับผู้สูงอายุนะครับอาจจะต้องใช้กำลังเดินนิดนึง เมื่อกี้เราไหว้องค์จำลองแล้วเนาะกลับได้เข้ามาปุ๊บเราต้องไหว้หลวงพ่อสมหวังก่อน ลักษณะถ้าเราไปที่สระบุรีหรือไปที่อื่นมีรอยทั้งหมด4รอย ถ้าองค์แรกก็จะเป็นรอยที่ใหญ่ที่สุดองค์ล่าสุดก็จะเป็นรอยที่อยู่ข้างในรอยเท้าที่เล็กที่สุดรัชกาลที่2สร้างเสร็จพระเจ้าปราสาททองสร้างไม่เสร็จเคยเป็นวัดร้างช่วงหนึ่งหลังจากนั้นก็ถูกบูรณะกลับมาแล้วก็สร้างเป็นที่นับถือของคนอำเภอนครหลวงอยุธยานั่นเองและไฮไลท์ที่ลืมไม่ได้นี่เรากำลังจะออกไปนะครับทุกคนก็คือพระพิฆเนศปางปราบมารนะอายุ 300 ปีนะฮะองค์จริงอยู่นี่เมื่อก่อนเราต้องไหว้จากข้างบนแต่ตอนนี้ต้องไหว้จากข้างล่างนะครับเพราะว่าพื้นที่จำกัดเนาะวิธีการไหว้นะครับนี่ตามนี้เลยเราเอาธนบัตรแบงค์20 2ใบใบหนึ่งแปะไว้ตรงงวงของท่านที่อยู่ในขันขนมเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเราเก็บกลับเอาไปเป็นมงคลในกระเป๋าของเราก็จะมีการขอพรไม่เหมือนกันตรงขันแรกเนี่ยเรื่องของโชคลาภหรือเงินถ้าทางขวาจะเป็นเรื่องสุขภาพตรงบ่วงข้างบนเป็นเรื่องการงานแล้วก็เคล็ดลับถ้าใครอยากได้โชคลาภหรือเงินทองนะครับเอากระเป๋ามาปุ๊บเปิดแล้วก็โกยทำท่าโกยจากขันตรงงวงเนี่ยใส่กระเป๋าก็จะเป็นการเปิดทรัพย์นั่นเองการ register ท่านได้รับทรัพย์ต้องมีการสั่นกระดิ่งทุกครั้ง
สีเงิน
อุ้ยกับแม่เขา
โอเคครับทุกคนก็จริงๆเราจะไปกัน2ที่แต่ว่าเราช้ากันเองด้วยแล้วก็เราอยากไปร่องเรือแล้วก็ไปให้อาหารช้าง
อยุธยา เมืองเก่ามีเรื่องเล่าเชิญเข้ามาชมกันอยุธยา กรุงเก่าเกรียงไกร
ต่อไปเราไปไหนครับพี่นิกกี้
เราจะไปล่องเรือชมเกาะอยุธยากันครับแต่ก่อนอื่นมาที่อยุธยาเราต้องไปกินโรตีสายไหม
แวะสักหน่อยตาปือแล้วทุกคน
เข้ามาเซมาสัมผัสกับเมืองเก่ามีตำนานเรื่องเล่าเชิญคุณเข้ามาได้วัดพระศรีสันเพชรคุณเคยเห็นกันหรือเปล่าถ้ายังไม่เคยจะรออะไรเตรียมตัวให้ไวรีบเข้ามาเซมาลองชมกันหน่อยที่นี่ของกินอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ดต้องร้านลุงเล็กผมมาบ่อยตามต่อด้วยของหวานโรตีสายไหมก็ใช่ย่อย
ไปครับอันนี้คือเราลงพร้อมกันเหรอคันเดียวกันไหมเนี่ย
ที่นี่นั้นมีอดีตมากมายที่คุณไม่เคยรู้เมื่อก่อนตรงซอยชีกุลนั้นจะเคยมีคลองไหลผ่านอยู่เมื่อความเจริญเข้ามาคนเลยนำดินมากบคูมีอีกหลายเรื่องนี่แค่ส่วนหนึ่งคุณต้องลองเข้ามาเรียนรู้โบราณสถานยิ่งใหญ่เอกลักษณ์เจดีย์นักเลงคนยุทธยาน่ารักมีรอยยิ้มเป็นกันเองมีช้าง
ไปครับ
เมืองเก่ามีเรื่องเล่าถ้าคุณไม่
เราจะขึ้นเรือกันแล้ว
งานด้วยตัวคุณเองอยุธยา เมืองเก่ามีเรื่องเล่าเชิญเข้ามาชมกันอยุธยา กรุงเก่าเกรียงไกรเคยสิวิไลอยุธยา วัดวาอารามงดงามอลามใจอยุธยา เชิญเข้ามาสัมผัสแล้วคุณจะประทับใจ
อาหารอีสานพวกกุ้งเต้นที่เราได้กินก็มาจากชาวบ้านอยุธยานะครับซึ่งตัวกุ้งเนี่ยมันเป็นกุ้งแม่น้ำก็อันนี้เขาเรียกว่าผักตบชวาเขาเรียกว่าเป็นศัตรูของระบบนิเวศนะครับมันแพร่พันธุ์ไวนะครับทำให้น้ำเนี่ยเกิดการจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเอา พระพิฆเนศที่เราได้มาจากวัดที่แล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเป็นสิริมงคลมากขึ้นเราก็ทำให้เรา happy มากขึ้นหลังจากที่เราผ่านเรื่องราวร้ายๆมาก่อนที่มันจะมาเป็นอยุธยาเนี่ยก็จะเป็นอราวดีก่อนแล้วก็ก่อนสุโขทัยแล้วก็สุโขทัยแล้วก็เป็นอยุธยาจากนั้นอยุธยาแตกก็เป็นธนบุรีต่อมาก็เป็นรัตนโกสินทร์นะครับข้อมูลคร่าวๆที่เราจำมาไอมีช้างบอกครับเป็นหมาแทนนะ3 มีนาเป็นวันช้าง
น้องแฝดนี่คือตรงไหนนะ
ชื่อสับลักษณ์โสพลกับสกลลักษณ์โสภิต
โอ้อันนี้เป็นแฝดน้องเป็นแฝดสวัสดีครับ เอ้ยสนใจกันบ้าง อย่ามายุ่งกับลูกกู ไว้หนู
อยุธยา เมืองเก่ามีเรื่องเล่าเชิญเข้ามาชมกันอยุธยา กรุงเก่าเกรียงไกรเคยสิวิไลอยุธยา วัดวาอา รามงดงามอลามใจ เชิญเข้ามาสัมผัส
ให้วางเป็นแบงค์ได้ด้วยครับ อีกอันอีกแบงค์หนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งลูก ว้าว โอเค
ถ้ายังไม่เคยจะรออะไรเตรียมตัวให้ไวรีบเข้ามา
ถ้าสำหรับทริปนี้จริงๆก็จบแล้วแต่ว่าเราถือว่าเราได้ไปแบบพวกโบราณสถาน
ร้านลุงเล็กผมมาบ่อย ตามต่อด้วยของหวานโรตีสายไหมก็ใช่ย่อยกินเสร็จทำบุญไหว้พระก็วัดกันต่อรับรองไม่มีก่อย ที่นี่นั้นมีอดีตมากมายที่คุณไม่เคยรู้เมื่อก่อนตรงซอยชีกุลนั้นจะเคยมีคลองไหลผ่านอยู่เมื่อความเจริญเข้ามาคนเลยนำดินมากบคูมีอีกหลายเรื่องนี่แค่ส่วนหนึ่งคุณต้องลองเข้ามาเรียนรู้โบราณสถานยิ่งใหญ่เอกลักษณ์เจดีย์นักเลงคน
ผมฟูไปแล้วเหมือนแบบผู้ประสบภัยเพิ่งช่วยผู้ประสบภัยมาได้อะ
เก่ามีเรื่องเล่าถ้าคุณไม่เชื่อขอเชิญเข้ามาสัมผัสความงามด้วยตัวคุณเองอยุธยา เมืองเก่ามีเรื่องเล่าเชิญเข้ามาชมกันอยุธยา กรุงเก่าเกรียงไกรเคยสิวิไลอยุธยา วัดวาอารามงดงามอลามใจอยุธยา เชิญเข้ามาสัมผัสแล้วคุณจะประทับใจ